แม่เพชรแท้ ดุจเพชรงามน้ำหนึ่งตะลึงเลง งามจริงแม่แม่ตรงคลานอยู่กลาง ไพร อยาก สมัคร รักใคร ไว้เป็นคู่ อยากจะอยู่เอ่ย อยู่ชิด สมัย ที่รักน้องฟังลึกผนึกใน จะปากใจ รักเจ้า เขาดวง ตา ประสบมาตบว่ากูอย่างนั้นเหรอ ไอ้มาลุดมาแล้ว ขึ้นเฝ้ากูกิษณะราชด่วน เฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่าครับพระองค์ท่าน
มึงรู้ไหม บัดนี้อีจันที่มา
ทำไมแล้วพะยะค่ะ
มันตบหน้ากู มึงรู้กฎหรือไม่ ไออีตอนใดที่แตะต้องพระวรกาย ขององค์ประมุขโทษมันคืออะไร
ประหารชีวิตพะยะค่ะ
แล้วนี่อีจันที่มันก็ตบหน้ากู เพราะฉะนั้นแล้ว ไอ้มานุษย์และมาเล ฟังคำสั่งกู
รับได้เก้า
มึงนำตัวจันที่มาไปแดนตะแลงแกง ตัดหัวนางเสีย แล้วมึงก็ควักหัวใจของนางออกมา กูอยากจะดูนะ ว่าหัวใจของจันที่มามันจะสีดำหรือสีแดงกันแน่
หน่อยเลยไม่น่าไปตบหน้าเจ้าเลยดูเนี่ย
เป็นเรื่อง เรามาวันเดียวลิเกตายเลยเหรอเนี่ย
เจ้า จันทิมา มาถึง ดับชะตา
ต้องทำหรือนี่
มาตัดสิน
น่าสงสารจังเลยจันทิมา
รู้อีหนุ่มอีหนุ่ม
จันทิมาพี่ขอโทษด้วยจันทิมา เชิญ
จันทิมา
ขึ้นแสลงแกะตรงนี้ ชีวิตต้องมาฆ่าเมียเพื่อนโอ้โห